ตอนนี้เรามาถึงที่ ฮิมิ
เป็นศูนย์ผู้ประสบภัยนะคะ
ศูนย์ผู้ประสบภัยนะตอนนี้น้องแอนกับ น้องทิพย์นะฮะเจ๊ทิพย์กับเจ๊แอนนะฮะมาช่วยกันนะฮะวันนี้เรามากัน3 คน
こちらは響です。これから本日の給水場所についてお知らせいたします。給水可能な時間帯が違いますので、ご注意ください。
ตรงนี้คือจุดที่ ปลอดภัยแล้วก็จุดสำหรับพัก สำหรับผู้อพยพ นะฮะส่วนมากชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้ตอนนี้ก็คือคนที่บ้านยังพังแล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่อาศัยได้นะครับต้องรอให้ทาง หน่วยงานเข้ามาเคลียร์พื้นที่ ตอนนี้มี คนยังพักอยู่ตรงนี้ประมาณ20 กว่าคนนะฮะ หลังคาบ้านที่เห็นตรงโน้นก็คือ นะฮะกระเบื้องพังลงมา ซึ่งพื้นที่แถวนี้ ยังคงเป็นพื้นที่ที่ เฝ้าระวังตลอดเวลานะครับเพราะว่า เหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยมันยังไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นมาอีกเมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำหน้าที่ส่งมอบ ความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับพี่น้อง ที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับ ผมก็หนึ่งขอเป็นตัวแทนสำหรับเพื่อนๆแล้วก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เมืองไทยนะ และที่ญี่ปุ่น ที่ช่วยกันบริจาคเงินเข้ามาในการ ทำกิจกรรมในครั้งนี้อาจจะเป็นส่วนเล็กๆนะฮะ ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่เรา ทำขึ้นมาเพื่อ ช่วยเหลือคนกลุ่มหนึ่งนะฮะอย่างน้อยๆมันก็ ให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับก็ขอกราบขอบคุณมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ อันนี้คือ บ้านหลังนี้คือพังนะ นี่คือ พังทั้งหมดเลยอันนี้น่าจะเป็นโรงเก็บของก็ยังโชคดีไปนะครับ ก็ยังมี บางจุดแต่ว่าข้างในโน้น มีหลายจุดที่พังเดี๋ยวจะลองขับรถไปดูนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้ดู ด้วยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ตอนนี้คือ นี่คือจุดที่เรา มา บริจาคนะครับ